จานห้าสิบบาท เด็กชายศิวกรโสภาพ บ้านหนองหนักยี่สิบบาทเด็กชายอภิวัฒน์คำภูบ้านหนองหนักยี่สิบบาท คุณอรคุณอรไทย ดวงศรีประธานโทษนะครับยงยศนะครับบ้านสามขาสี่สิบบาท คุณอภรชัยบุตรประธานโทษนะครับคุณพรศรีชัยบุตรบ้านอรุณรังสีหนึ่งร้อยบาทครับ ยินดีต้อนรับพระกิริยาการบุญนะครับ ร่วมเป็นมหาสังฆทานวัดป่าเชียงคำห้าร้อยบาท ครับรายนามผู้บริจาคท่านต่อไปนะครับคุณแม่วิไลชวดโทนะครับบ้านอีเซหนึ่งร้อยบาท คุณลำพูนชวดคำบ้านอีเซยี่สิบบาทคุณแม่ตุ๋ยแสงแก้วบ้านอีเซยี่สิบบาท คุณแม่ไวยผงพันธ์บ้านกะปิยี่สิบบาท คุณแม่ทองใบ เมืองแสนบ้านกะปิยี่สิบบาท
เขากำลังหาหมอใส่ครูล่ะ
คุณแม่ศรีประภามะลิ
บอกไปหา
บ้านกะปิสี่สิบบาท
ไปหาเพิ่นก่อนเด้อ
คุณแม่เรียบคำอาทิตย์บ้านกะปิยี่สิบบาท
คนคือหลาย
คุณแม่กองวงงามบ้านกะปิยี่สิบบาท
แจ้งไปอยู่
คุณแม่บุญมีหลักงามบ้านป่าผางหกสิบบาท คุณแม่ทองจันทร์วิเศษบ้านหนองเรือยี่สิบบาทคุณสุดารัตน์สุภูราน องค์การบริหารส่วนตำบลเสียวหนึ่งร้อยบาท
คนหลายแจ้ง
ครับขออนุญาตประกาศเจ้าภาพโรงทานเพิ่มเติมครับโรงทานที่แปดสิบเอ็ดนะครับ คุณแม่ระเบียบพรหมทานะครับจากอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีข้าวสารมีผัดหมี่อีกร่วมบริจาคเงินอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ น้ำน้ำส้มน้ำหวานด้วยนะครับขอบคุณโรงทานที่แปดสิบเอ็ดนะครับ ครับสำหรับรายนามผู้บริจาคนะครับลำดับต่อไปนะครับ เมื่อกี้ถึง คุณสุดารัตน์นะครับคุณสุดารัตน์สุบุญราน จากองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวหนึ่งร้อยบาท
แม่
คุณแม่สาวสุทธสนนะครับบ้านจานแสงคำสี่สิบบาท คุณบางออนเหมือนมากบ้านจานแสงคำหนึ่งร้อยบาท คุณพ่อหยอดคุณพ่อหลอดชินศรีบ้านน้องหนักหนึ่งร้อยบาท
อ่ะน้อง นี่ค่ะ
เด็กชายธนกรโมทจิตบ้านหนองเรือสิบบาท
นี่ค่ะหายหายครูอุ้มอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
คุณแม่สมจิตไกรผุยบ้านอีเซ หนึ่งร้อยบาท คุณพ่อสมหมายชูเลิศบ้านหนองมโนรมหนึ่งร้อยบาท
คนหลายอ่ะ
คุณปุณนิสาแก้ววงบ้านหนองมโนรมหนึ่งร้อยบาทคุณกันนิกาเพียงเสมอ บ้านดงดังหนึ่งร้อยบาทคุณธนวัฒน์ วงอินบ้านหนองบัวยี่สิบบาทคุณยายจอมศรี คุณยายทองศรีศรีจันสุขครับบ้านหนองบัวหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะไม่ได้ถุงมาหลายนะ
คุณจำปาอีสานบ้านหนองจำมะยี่สิบบาท
เฮ้ยอันนี้
เด็กหญิงอรดิน ใช่ไหมครับเด็กหญิงอรดินพุ่มเพียงใจบ้านเสียวยี่สิบบาทคุณชนพล
ไปทำบุญไปนี่ไปทำบุญ ค่ะ
อิสาชัยบ้านจานยี่สิบบาท
ไปทำบุญไป
เด็กหญิง เด็กหญิงพุทธิตาขันติวงศ์บ้านหนองมโนรมหนึ่งร้อยบาท เด็กหญิงบุญนภาขันติวงศ์บ้านหนองมโนรมหนึ่งร้อยบาทนางสาวภาวดี
เก้าเก้าเลย
จากบุญทรินะครับหนึ่งร้อยบาท นางสาวสุปานีขันติวงศ์บ้านหนองมโนรมหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีค่ะสวยจังเลยค่ะ
คุณพุ่มพวงบุญอบบ้านหนองโนหนึ่งร้อยบาท คุณแม่เรานะครับบ้านหนองเรือยี่สิบบาท
ค่ะ
คุณนินลาดุลบ้านหนองเรือยี่สิบบาท คุณทองเพ็งหลักสกุลบ้านหนองเรือยี่สิบบาท คุณณัฐพงศ์ครับครับขอบคุณพระสังฆทานจากบ้านกล้วยนะครับ
ผมบอกชื่อเพิ่นเด้อแต่บอกชื่อเพิ่น
จากวัดป่าบ้านกล้วยตำบลยางสว่าง ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์รายนามผู้บริจาคเลยนะครับ คุณพ่อทองเพ็งหลักสกุลนะครับบ้านหนองเรือยี่สิบบาทคุณณัฐพลสังมาลีบ้านหนองเรือยี่สิบบาท
สุธีวพัฒน์แก้วพงศ์
คุณพ่อเทียมพันธุลามอำเภอเฉลิมจังหวัดสุรินทร์สองร้อยบาท
สุธีวพัฒน์
ผู้ใหญ่สวัยพันธิบ้านหนองพระตำบลเสียวหนึ่งร้อยบาทคุณสังวานสีม่วงบ้านหนองเรือยี่สิบบาทคุณสังวานดอกจันบ้านแก่นพร้าวหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเสร็จแล้วครับเรื่องนี้
มาลูกมาจ้า จำได้พอ
ครับ นมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าจากวัดป่าไผ่สามัคคีธรรม ตำบลเสียวนะครับ
คุณนะเก่ง
ร่วมทำบุญมหาสังฆทานวัดป่าเจริญธรรมนะครับ
เออ
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ประยูนสุขใจนะครับบ้านสำขาหมู่ที่หกตำบลเสียวร่วมทำบุญมหาสังฆทานหกร้อยบาทนะครับ
เอาใครมาให้ เอาใส่ โอ้ยพี่เดช
ครับคุณป้าอมราสมบัติพร้อมครอบครัวบ้านเสียวนะครับเดี๋ยวให้คณะกรรมการท่านได้
นี่ค่ะนะพ่อทายให้เนี่ยถ่ายรูปแม่สมศรี
ลงบัญชีไว้นะครับ